สวัสดีครับ วันนี้แล้วครับเราก็มาดูเรื่องของวงกบและก็ ประตูติดตั้งประตูขนาดของวงกบต่างๆนะครับขนาดของวงกบแล้วเนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่ขนาดสั่งทำก็คือประมาณของมันก็คือ100คูณ50ก็คือ2นิ้ว4นิ้วนะฮะ2นิ้ว4นิ้วอีกขนาดนี้คือ2นิ้ว5นิ้ว2นิ้ว6นิ้วนะฮะ ตัวนี้ก็จะใหญ่หน่อยส่วนมากอันนี้จะใช้วงเป็นวงกบห้องน้ำหรือวงกบผนังที่มีความหนา มากๆนะฮะตัวนี้นะครับติดตั้งวงกบ การเทวงกบต่างๆหรืออะไรพวกนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าการเทการแรงต่างเราควรที่จะนะฮะ มีอะไรบ้างนะฮะนี่ก็เราก๊อปเสร็จก็เราก็มานะฮะ ก่อนเทเราก็อาจจะค้ำนะฮะอาจจะค้ำกันโก่งนิดหนึ่งเอาไม้มาค้ำนะฮะค้ำกลางนะค้ำตีนล่างยึด ก่อนจะ ติดตั้งวงกบก็อาจจะตอกตะปูนะฮะตอกตะปูล็อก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 ตัวนี้ก็จะใส่เสาเอ็นเข้าไปด้วยเสาเอ็นเข้าไป ฮะ ใส่เสาเอ็นเข้าไป เอ๊ะทำไมต้องมีเสาเอ็นด้วยตัวนี้มันติดที่เสาใหญ่ทำไมต้องมีเสาเอ็นด้วย ที่อยากให้ใส่เสาเอ็นเพราะว่าหนึ่งเนี่ย ตรงนี้ฮะ เวลาเราเปิด ประตูมาแล้วมันจะมีลูกบิดหรืออุปกรณ์ที่เป็นอ c เซสซอรี่ของตัวประตูก็จะมาชนกำแพงนะฮะชนกำแพง เปิดปุ๊บ90องศาปุ๊บเนี่ยจะชนกำแพง ถ้ากำแพงก่อชิดริมในฝั่งนู้นก็ไม่น่าจะเกิดปัญหาแต่มันจะมีถ้าเกิดเราไม่เทไม่กรอกปูนตัวนี้โอกาสที่เกิดช่องแสงแรงต่างตรงนี้ก็มีนะช่องแสงเวลาเราเอาไปชิดวงกบ แบบว่ามันประมาณนี้ฮะ มันจะไม่สนิทนะฮะตรงนี้มันจะมีช่องแสง ฉาบปูนก็มีแตกรอยแตกรอยอะไรแนะนำให้ มีเป็นวงกบโดยรอบอย่างนี้ฮะเป็นวงกบโดยรอบนะฮะ ไม่มีวงกบอันตรายไหมก็ไม่อันตรายแต่ว่ามันไม่มันอาจจะพังว่าอันตรายมันอาจจะพังได้นะฮะตัวนี้ผมแนะนำให้ใส่ทับหลังแล้วก็เป็นเสาเอ็นถ้าไม่ใส่เสาเอ็นอนาคตต่อไปมากๆก็จะแตกนะครับตัวนี้จะแตกจะเป็นช่องหน้าต่างก็ดีหรือประตูก็ดีควรจะใส่ควรจะมีนะ มัน ควรจะมีเป็นอย่างยิ่งครับผมครับ ส่วน ประตูหน้าต่างตัวนี้ประตูไม่ใช่ต่างนะประตูเนี่ยตัวนี้ก็ ทับหลัง ส่วนตัวนี้เป็นประตู150ก็อาจจะ ใช้วิธีการเด้งหน้าเด้งหลังตัวนี้ในห้องน้ำก็อาจจะเด้งเผื่อในส่วนของที่ประตูที่เป็น150ก็อาจจะ มีการเด้งพื้นที่ออกมาเพื่อให้ สำหรับปูกระเบื้องนะฮะพื้นที่ปูกระเบื้องตัวนี้ที่เหลือก็อาจจะยื่นออกมาหน้าห้องให้เป็น มุมเป็นเคลิบเป็นวงกบจะสวยนะฮะสวยฮะ ในส่วนของ เสาเอ็นทับหลังและก็ตัว kicker ตัวนี้มันควรจะเทนะเพราะว่าถ้าเป็นห้องน้ำหรือจะเป็น กำแพงที่อยู่ด้านริมอาคาร เพราะว่าป้องกันน้ำฝนนะครับน้ำฝนซึมผ่านอิฐแรงต่างเข้ามานะครับแต่อิฐวางกับพื้นโดยตรงน้ำอาจจะซึมเข้ามาได้เวลาฉาบนะฮะน้ำก็จะซึมชื้นมีความชื้นมันควรจะเทตัวนี้นะครับเททำความสะอาดให้ดีแล้วก็เทไปฮะ จุด โอเคนะครับ
Ini
นี่ถ้าเกิดว่าแนะนำว่าให้ระวังเรื่องของวงกบประตูกับตัว accessory ประตูต่างๆก็จะชนผนังนะฮะดูให้ดี ฝากไว้ด้วยนะครับมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมสวัสดีครับ